สรุป 4 วิธีคิดในการสร้าง Personal Brand สร้างตัวตนบนออนไลน์ ถ้าวันนี้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง ฟังให้จบแล้วชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไป 1. คุณอย่าสร้างภาพหรือสร้างเปลือกเพียงเพราะต้องการให้คนยอมรับ คุณต้องออกมาทำด้วยความสนุกของคุณจริงๆ แล้วทำให้คนเห็นและรู้จักตัวคุณจริงๆ ว่าคุณเป็นคนแบบไหน และคุณมีความสุขกับการได้ลงมือทำมัน มันจะทำให้คนรักคุณและชอบคุณในตัวคุณที่คุณเป็นอยู่ ไม่ใช่การที่คุณออกมาอวดหรือออกมาสร้างภาพ 2. ความไม่ perfect มันจะทำให้คุณเป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีเสน่ห์ในแบบของคุณวันนี้ เพราะมันจะทำให้คนรักคุณและชอบคุณ เพราะวันนี้ไม่ว่าคุณจะจัดแจงมันมาดีแค่ไหน คุณจะเตรียมความพร้อมแค่ไหน จงจำไว้ว่าทุกคลิปหรือทุกไลฟ์ของคุณ มันไม่ได้ perfect แต่นั่นแหละมันคือเสน่ห์ของคุณ มันจะทำให้คนรักคุณชอบคุณ และติดตามคุณ ดังนั้นไม่ต้องรอให้ perfect เพราะความไม่ perfect มันคือเสน่ห์ของคุณ และทำให้คนชอบคุณ 3. นำชีวิตจริงของคุณมาสื่อสารบนโลกออนไลน์ให้เป็น เพราะหลายคนกลัวว่าคนอื่นจะไม่ยอมรับ แต่จงจำไว้ว่าเรื่องราวหรือชีวิตของคุณที่คุณผ่านประสบการณ์อะไรมา มันอาจจะเป็นหนึ่งแรงบันดาลใจให้กับคนอีกหลายคนที่เข้ามาดูคุณ และทำให้เขาสามารถที่จะก้าวออกจาก comfort zone ของเขาได้ ดังนั้นคุณต้องเอาเรื่องราวชีวิตจริง หรือประสบการณ์ชีวิตจริงของคุณออกมาสื่อสาร โดยที่บอกว่าคุณเคยผ่านประสบการณ์ชีวิตอะไรมามั่ง คุณเคยเป็นใครมาก่อน แล้วคุณมีปัญหาอะไร วันนี้คุณมาทำออนไลน์ เพราะอะไร เพื่อจะได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆ กล้าออกมาเปลี่ยนแปลงชีวิตและทำให้ตัวเองมีชีวิตใหม่ ดังนั้นจงเอาเรื่องเล่าของคุณมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่น แล้วมันจะทำให้คนที่มีประสบการณ์เหมือนคุณ เขาชื่นชอบและติดตามคุณ และทำให้คุณมีตัวตนบนโลกออนไลน์ 4. คุณต้องสร้างเวลาขึ้นมาเพื่อทำ เพื่อสร้างผลงาน เพื่อจะได้เข้าถึงผู้คนจำนวนมากขึ้นมากขึ้น ไม่มีใครวันนี้ที่ออกมาทำคลิปเดียว หรือทำแค่ครั้งเดียว แล้วทำให้เขาดังหรือเข้าถึงผู้คนได้เยอะ ครูไก่โต้งก็ต้องใช้เวลา 3 เดือนถึงจะเริ่มมีคนมาติดตาม ดังนั้น ถ้าคุณอยากจะเป็นหนึ่งคนเลยที่ประสบความสำเร็จ คุณต้องสร้างเวลาขึ้นมา เพราะทุกความสำเร็จมันต้องอาศัยระยะเวลา ความมีวินัยในการลงมือทำ และที่สำคัญคือคุณต้องเป็นหนึ่งคนที่อดทนรอคอยความสำเร็จของคุณให้เป็น ถ้าคุณทำอย่างนี้ได้ คุณจะเป็นหนึ่งคนเลยที่มีตัวตน และก็ประสบความสำเร็จในการสร้างตัวตนและทำออนไลน์